โครงงานนักวิจิ๋วของเราวันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นโครงงานของโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติพิบูลบำรุงครับ
ไม่อยากจะบอกพี่นิกว่าชื่อโครงงานของเขาเกี่ยวข้องกับยุงด้วยไฮโซก็หรูมาก
เหรอ
Mini Hack Mosquito ค่ะ เป็นไงคะ
โอ้ฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ
โอ้โห
ไปติดตามชมกันเลยครับ
โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติปลอดยุงเพราะเรามี เครื่องดักจับยุง Mini Hack Mosquito เย้
ที่เราสร้างเครื่องดักจับยุงหรือเครื่อง Mini Hack Mosquito ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะมาดักจับยุง แล้วก็ลดปริมาณยุงในโรงเรียน แล้วก็ลดอัตราผู้ป่วยที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกในโรงเรียนค่ะ ตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มสร้างกันเราเริ่มจากขันก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จนมาถึงเป็นลูกบอลพลาสติก
อุปกรณ์ที่เรานำมาใช้คือ 1 ลูกบอล 2 หลอดไฟ 3 พัดลม และ 4 มุ้งลวดครับ ที่เราใช้หลอด black light เพราะ หลอด black light มีสีทึบ แล้วยุงก็ชอบสีทึบ เพราะสีทึบเป็นสีที่ดูดความร้อนได้ครับ
เราเอาไอเดียมาจากพัดลมดูดอากาศนะคะ ซึ่งอยู่ตามร้านอาหาร เราเห็นว่ามันสามารถดูดควัน เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดูดยุงให้เข้ามาในตัวเครื่องของเราได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนการทำเครื่องดักจับยุง Mini Hack Mosquito ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะเอาลูกบอลนะคะ มาวัด ด้านบน 8 เซนนะคะ เพื่อจะตัดออกนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนด้านบนที่ตัดออกแล้วนะคะ มาเจาะเป็นรูเพื่อจะทำเป็นฝาของเครื่องดักจับยุงค่ะ หลังจากเจาะรูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาพัดลมนะคะ มาวัดซึ่งมีขนาด 6 เซนด้านเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเจาะรู 4 รูนะคะ เพื่อจะยึดสายเคเบิลนะคะ เพื่อจะติดตัวพัดลมเข้ากับตัวลูกบอลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเจาะรูด้านล่างนะคะ เป็นจำนวน 2 รูนะคะ เพื่อให้ใส่หลอดไฟได้นะคะ แล้วจะสังเกตได้นะคะว่าจะมีสายพัดลม มีสีดำและสีแดงนะคะ สีดำนะคะ เราจะรวบมาทั้งตัวเครื่องทั้ง2ตัวเลยนะคะ มาพันกันนะคะ แล้วก็ทำการบัดกรีค่ะ สีแดงก็เช่นเดียวกันค่ะ มาพันกันแล้วทำการบัดกรีค่ะ ส่วนตัวเชื่อมต่อกับตัวเครื่องนะคะ จะมีอยู่2เส้น เราก็จับแยกออกมา เส้นหนึ่งเราก็ทำการบัดกรีกับสีแดง ส่วนอีกเส้นหนึ่งเราก็ทำการบัดกรีกับสีดำค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะติดมุ้งลวดลงไปนะคะ เพื่อให้ได้เป็นฝานะคะ เท่านี้เราก็จะได้เครื่องดักจับยุง Mini Hack Mosquito แล้วค่ะ
ผลการทดลองคือสามารถใช้งานได้จริงค่ะ โดยเราทำการทดลองเป็นเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ มีด้วยกัน 3 สีค่ะ คือสีม่วง สีเขียว และสีแดงค่ะ โดยสีม่วงดักจับยุงได้มากที่สุด เป็นสีที่ดูดความร้อนได้มากที่สุด และล่อยุงได้ดีที่สุดค่ะ
ยุงจะชอบแสงใช่ไหมคะ เขาก็จะบินเข้าไปตรงพัดลมเครื่องดูดอากาศตัวนี้ค่ะ ดูดเข้าไปแล้วพอไปโดนใบพัดนั้น ยุงก็จะปีกแบบหักหรือไม่ก็เสียชีวิต
หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ คุณสมบัติของวัสดุนะคะ ฉนวนความร้อน ฉนวนไฟฟ้า ตัวนำความร้อน ตัวนำไฟฟ้านะคะ
ภาคภูมิใจมากค่ะ เพราะสิ่งที่พวกเราทำสามารถใช้งานได้จริงค่ะ และช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ